กราบสวัสดีเพื่อนๆ FC ที่น่ารักของต้อมทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยลาวนะคะ มัดรวมทุกลาววันนี้นะคะ รวมไปจนถึงลาวพัฒนาด้วยนะคะ ท่านไหนที่เล่นสูตรนี้นะคะ ที่ลาวพัฒนานะคะ ขอให้หมั่นๆกันทุกๆท่านเนาะนะคะ มาเริ่มดูเลขในตารางกันเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ขออภัยในเสียงด้วยเด้อทุกคน เสียงจะหายนิดนึงนะคะ เนาะ เรามาดูเลขในตารางกันเลยนะคะ สูตรหนึ่งเลขกำลังวันรวมหวยลาวนะคะ จะมีเลข 5 นะคะเพื่อนๆ 0 1 8 7 6 3 นะคะ กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน ตัวเด่นนะคะจะอยู่ตรงกลางเนาะ จะเป็นเลข 8 และเลข 7 นะคะ เด่น 8 และ 7 ตัวเจาะนะคะจะมี 81 นะคะ 87 นะคะ 73 เนาะ แล้วก็ 75 นะคะทุกคน แล้วก็ตัวกันอยู่ตำแหน่งนี้เนาะ จะมี 13 15 นะคะ เลขที่ต้องชอบ 38 เนาะ แล้วก็ 86 นะคะ อย่าลืมกลับหัวเลข 6 กับเลข 9 กันด้วยนะคะ แล้วก็เลขเบิ้ลนะคะ เนาะ จะมีเลข เดี๋ยวสักครู่นะคะทุกคน เลขเบิ้ลเนาะ 11 นะคะ แล้วก็ 77 นะคะ เลขเบิ้ลตัวเด่นเลยนะคะ เนาะ แล้วก็ <coughs> เพื่อนๆอย่าลืมกันเลขพี่น้องนะคะ กันเลขพี่น้องเลข 0 และเลข 1 ตรงนี้จะได้ 80 นะคะ 03 05 นะคะทุกคนเนาะ ส่วนตัวเน้นนะคะ 81 นะคะ 75 15 แล้วก็ 38 นะคะ เน้นวิ่งรูดที่ตัวเด่นก็คือเลข 8 และเลข 7 เนาะทุกคนนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ไปต่อกันที่สูตรวัดดวงรวมหวยลาวนะคะ แล้วก็สูตรเม็ดเดียวเนาะทุกคน สูตรวัดดวงรวมหวยลาวนะคะ จะมีเลข 4 และเลข 2 นะคะเนาะตัวเจาะนะคะเพื่อนๆ 41 นะคะ 43 เนาะแล้วก็ 48 นะคะ เลข 2 จะมี 20 ค่ะ 25 นะคะ และ 29 นะคะทุกคน อย่าลืมกันเลขพี่น้อง 4021 และตัวเน้นต้องจะเน้นให้แค่เลขละชุดเดียวนะคะ 43 แล้วก็ 29 นะคะทุกคนเนาะท่านไหนชอบจับคู่ตัวเด่น 42 ตรงนี้ก็ จับกันไว้หน่อยหนึ่งก็ได้นะคะ มาต่อกันที่สูตรเม็ดเดียวนะคะ จะเป็นเลข 9 เนาะทุกคนนะคะ จะมี 91 นะคะ 94 เนาะแล้วก็ 97 นะคะ อย่าลืมการเลขพี่น้อง 90 เนาะนะคะ 9 เป็น 6 ได้นะคะทุกคน ท่านไหนที่ชอบสูตรเม็ดเดียว รูดเลข 9 ได้ทุกลาวนะคะ เรามาต่อกันที่เลขชุด 3 ตัวบนนะคะ 397 เมื่อกี้ออกนิเคอิไปแล้วเนาะ743 ใช่ไหมใช่ไหมคะทุกคนออกนิเคอิใช่ไหม ต้องดูก่อนเนาะ ใช่ออกนิเคอิ VIP ไปแล้วเนาะ นะคะ แล้วก็ 781 นะคะ 915 เนาะ829 นะคะ 138 นะคะทุกคน อย่าลืมกันเลขพี่น้องนะคะ 780 905 นะคะ 038 เนาะแล้วก็ห้ามลืมกลับหัวเลข 9 กับเลข 6 เด้อทุกคนนะคะ ส่วนตัวเน้นนะคะ 781 915 เนาะแล้วก็ 138 นะคะ เนาะเพื่อนๆชอบตัวไหนแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ต้องไปเร็วมาเร็วเด้อเจ็บคอนะคะทุกคนเหมือนไอตลอดเวลาไอจนหอบอะทุกคนนะคะ760นะคะ อันนี้เป็นเลขทูปเนาะ <coughs> นะคะ อันนี้เป็นเลขทูป709 760 อันนี้เพื่อนๆอย่าลืมกัน7790นะคะ แล้วก็เลขพี่น้องทุกคนในคลิปต้องไม่ได้เขียนให้เลยต้อง เพื่อนๆนะคะ เนี่ยการเลขพี่น้องด้วยเด้อนะคะเผื่อมาเลขพี่น้องนะ ต้องไม่ได้เขียนไว้เลยตอนที่ต้อง โหลดคลิปลงใน YouTube นะคะ ท่านไหนที่เข้ามาดูย้อนหลังก็อย่าลืมการเลขพี่น้องกันด้วยนะ ไม่แน่อาจจะมาเป็น 791 ก็ได้นะคะทุกคน เนาะไม่แน่อาจจะมาเป็น 791 ก็ได้เนาะ นะคะเพื่อนๆชอบก็ตามได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็น 00 เป็น 11 ได้ด้วยนะคะ เลขพี่น้องเนาะ อ๋อ 11 อยู่ตรงนี้แล้ว ต้องมองไม่เห็นทีนะคะ ตอนแรก โอเค นะคะ อย่าลืมกันเลขพี่น้องกันด้วยเนาะ นะคะ ต้อมจะขอตัวจบไลฟ์แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยว เจอกันฮานอยต่อนะคะ เนาะ ท่านไหนสนใจเข้ากลุ่มแนวทางบูชาวัตถุมงคล แล้วก็สั่งลำไยอบแห้ง หรือว่าสั่งสบู่นะคะ ก็ทักไลน์มาได้นะคะ เนาะ ตรงนี้นะคะ ธูปนะคะ 30 แท่งนะคะ 99 บาทนะคะ เลขธูปแม่นๆ เหมือนเมื่อคืนเลยที่แตก 3 ตัวตรงๆ หุ้นนะคะ เยอรมันเนาะนะคะ ตรงนี้นะคะ 30 แท่ง บูชาแค่ 99 บาทนะคะ ทุกคนเนาะ ธูปผ่านการปลูกเสกทุกแท่งส่งตรงจากวัดเจดีย์นะคะ ทุกคนเนาะ 30 แท่ง 99 บาทนะคะ เนาะ แล้วก็ถุงแดงเรียกทรัพย์จะเป็นชุดนี้นะคะ ธูป 10 แท่ง ถุงแดง ผ้ายันไอ้ไข่และถุงแดงนะคะ ทุกคน เนาะ ถุงแดงเรียกทรัพย์ตรงนี้นะคะ เพื่อนได้ไปนำแบงค์ร้อยนะคะ พับใส่ถุงแดง นะคะ ให้หันทางด้านครุฑแบบนี้นะคะ แล้วก็ พกติดตัวได้เลยนะคะ ทุกคน เนาะ ชุดนี้ 99 บาทนะคะ แล้วก็ชุดถุงเขียวเหนี่ยวทรัพย์นะคะ ทุกคน ธูป 10 แท่ง ผ้ายันไอ้ไข่และถุงเขียวเหนี่ยวทรัพย์ นะคะ ถุงเขียวเหนี่ยวทรัพย์ตรงนี้เพื่อนๆ หาแบงค์50นะคะ พับให้ได้เรือสำเภา ละเรือสำเภาทั้งลำเลยนะคะ ทุกคน เนาะ แล้วก็พกติดตัวนะคะ เรือสำเภาช่วยขนเงินขนทองนะคะ มาให้เราเนาะ แล้วก็ เข็มกลัดเงินเข็มกลัดทองตรงนี้ช่วยให้เงินทองมั่นคงนะคะ นะ ชุดนี้ 99 บาทเช่นกันนะคะ ส่วนกำไลโอมพระพิฆเนศ 199 บาทนะคะ กำไลโอมพระพิฆเนศมีครบทุกสี มีครบทุกไซส์นะคะ บูชากำไลโอมนะคะ เพื่อนๆได้ผ้ายันพระพิฆเนศนะคะ ถุงทองนำโชค เพื่อนๆนำ ธูปนะคะ นะ แล้วก็เหรียญใส่ไว้ในถุง ใส่ไว้ในดินนะคะ นะ ขุดดินแล้วใส่ดินนะคะ จุดธูปนะคะ แล้วก็มีน้ำนะคะ เนาะ แล้วก็มีดอกไม้นะคะ แล้ว ไหว้นะคะ นะ แล้วเพื่อนๆนำเหรียญ 9 บาทตรงนั้นมาใส่ในถุงทองตรงนี้ก็ได้ บางท่านก็ฝังเหรียญเก็บไว้เลยนะคะ นะ เป็นการซื้อที่ซื้อทางนะคะ จากพระแม่ธรณีไปเลย บางท่านก็นำมาเก็บไว้ในถุงทองนำโชคตรงนี้ 9 บาทนะคะ เหรียญบาท 9 เหรียญเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ยันพระพิฆเนศเพื่อนๆเป็นแผ่นทองเพื่อนๆนำไปใส่หลังเคสโทรศัพท์แบบนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ชุดละ 199 บาท กำไลโอมพระพิฆเนศนะคะ นะ อยู่ในวัดดอยคำนะคะ สัญลักษณ์โอมตรงนั้นนะคะ ท่านไหนสนใจก็ทักไลน์มาได้ เดี๋ยวต้อมเอามาให้ดูเนาะ สำหรับกำไลโอมนะคะ จะมีอยู่3สีนะคะทุกคนเนาะกำไลโอมจะมีอยู่3สี สีทอง สีพิงโกและสีเงินนะคะเนาะ อันนี้ มีสีพิงโก สีทองและสีเงิน สีพิงโกช่วยในเรื่องความรัก เมตตามหานิยมนะคะ เนาะ ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะนะพูดอะไรทำเขาเรียกว่าอะไรไปเซ็นสัญญาไปเจรจางานอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะแนะนำให้ใส่กำไลโอมสีพิงโกนะคะหรือว่าสี rose gold ตรงนี้เนาะ นะคะ เนาะส่วนสีทองช่วยในเรื่องการงานช่วยในเรื่องค้าขายนะคะส่วนสีเงินนะคะเน้นช่วยในเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะทุกคนส่วนทั้ง3นะคะที่มีสัญลักษณ์โอมนะสัญลักษณ์โอมนะคะเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ทรงพลังนะคะช่วยขจัดอุปสรรคต่างๆให้หมดสิ้นนะคะทุกคนเนาะกำไลโอมของแท้จากอินเดียนะคะนะสลักสัญลักษณ์โอมไว้รอบวงนะคะนะตัวเรือนนะคะทำจากสแตนเลส 18K นะคะไม่ลอกไม่ดำนะคะใส่อาบน้ำได้แต่หลีกเลี่ยงเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเนาะทุกคนคะตรงนี้นะเลข18นะคะ นะในกำไลโอมตรงนี้ให้โชคมากๆนะคะทุกคนเนาะรัฐบาลไทยก็ออกไปแล้วเนาะงวดที่ผ่านมานะคะ นะมีครบทุกสีนะคะทุกคน เนาะอันนี้ของต้อมนะคะต้องใส่ไซส์60นะคะต้องใส่ทั้ง3สีเลยสลับกันใส่นะคะบางวันก็ใส่แค่1วงบางวันก็ใส่ข้างหนึ่ง2วงข้างหนึ่ง1วงเพราะว่าถ้าใส่3วงข้างเดียวกันมันจะรู้สึกคับนะคะแต่ว่ามันไม่คับนะทุกคน มันไม่คับแต่พอเวลาเราใส่พร้อมกันทั้ง3วงมันเหมือนคับอะไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ได้คับนะคะแต่ใส่3วงปุ๊บมันเหมือนขยับมือไม่ค่อยได้นะคะ ขยับแขนไม่ค่อยได้ใส่บาง ข้างหนึ่ง2ข้างหนึ่ง1วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะท่านไหนสนใจก็ทักไลน์มาได้นะคะสัญลักษณ์โอมก็อยู่ในวัดดอยคำอย่างที่ต้องเคยเปิดให้เพื่อนๆ FC ดูทุกครั้งนะคะ เนาะ <coughs> นี่เลยนะคะที่ต้องไป แก้บนนะคะนี่เลย หลวงพ่อทันใจวัดดอยคำนะคะ นี่สัญลักษณ์โอมตรงนี้นะคะ นี่นะคะทุกคน เนาะหลวงพ่อทันใจวัดดอยคำจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มีสัญลักษณ์โอมตรงนี้อยู่ตรงที่เราไปขอพรไปแก้บนดอกมะลินะคะ อันนี้ของต้อมเนาะ นะคะ ท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะคะ199 บาทได้ 4 อย่างด้วยกันเลยนะคะ เนาะ แล้วก็ท่านไหนสนใจสบู่ตำลึงนมสดนะคะแบรนด์พุ่มบุตรนะคะทุกคนเนาะของน้องเต้ยนะคะตัวดังใน TikTok เลยก้อนละ45 บาทนะคะมีเลขที่จดแจ้งให้เรียบร้อยนะคะเนาะก้อนละ45 บาทมีเลขที่จดแจ้งให้เรียบร้อยนะคะเนาะใช้ดีนะคะ ใช้ดีมากๆนะคะหน้าไม่แห้งตึงรับรองได้เพราะปกติต้อมจะเป็นคนที่ใช้โฟมล้างหน้าตลอดใช้สบู่ไม่ได้แต่อันนี้ใช้ดีจริงๆนะคะ เนาะท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะคะ เนาะแล้วก็ลำไยอบแห้งนะคะเป็นลำไยของต้อมแบรนด์ของต้อมเองเลยนะคะนะแม่จ๋าใบต้อมนะคะเกรดส่งนอกนะคะไซส์คัดพิเศษจัมโบ้ใหญ่สุดเลยนะคะสีทองสวยนะคะทุกคนนำไปทำน้ำลำไยก็ได้นะคะเนาะขนาด100กรัมราคา55บาทนะคะขนาด200กรัมจะมีเป็นแบบกระปุกแล้วก็มีเป็นแบบซองซิปล็อกเป็นแบบกระปุกแบบนี้กระปุกละ99บาทนะคะเนาะอันนี้ต้องกินไปนะทุกคนจนเหลือครึ่งดึงนะคะ เนาะกระปุกละ200กรัม99บาท2กระปุกขึ้นไปส่งฟรีนะคะเป็นซองซิปล็อกก็มีนะคะแล้วก็ขนาดครึ่งกิโล240นะคะขนาดครึ่งกิโลเป็นซิปล็อกมีนะคะแล้วก็1กิโล460นะคะทุกคนส่งฟรีนะคะเนาะสำหรับโปรโมชั่น2กระปุกสำหรับ200กรัมนะคะ เนาะ ต้อมจะขอตัวลาและจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะทุกคนเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย